V Reporter Presented by TrueMove H 4G 3G และ Wi-Fi ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย กรุงศรี SME N1 Mini จาก Oppo Smartphone
บนทางเดินที่มีขวากหน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด
ฉันยังพร้อม
มาถึงความพิเศษกับความรู้สึกจากใจของโค้ชหญิงเพียงหนึ่งเดียวในรายการกับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมที่ปีนี้สามารถปั้นหนุ่มได้สำเร็จจนกลายเป็นแชมป์เสียงจริงตัวจริงในซีซั่น3ครับ
คุณหนุ่มเป็นเสียงจริงตัวจริง ตอนนั้นพี่คิมรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่างในหัว
ว่าง
ว่าง
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
เปล่าเหมือนกับมันตึงมากมันขัดพึ่งมันว่างณ moment ที่เขายิง paper shoot ตุ้มตุ้มพี่ก็ เหมือนพี่ปล่อยวางแล้วพี่ไม่ลุ้นไม่อะไรใดทั้งสิ้น พอปล่อยวางแป๊บหนึ่งน้ำตาก็เขื่อนแตกน้ำตาก็ไหลอีกเพราะว่ารู้สึกว่า ลูกเด็กดอยของฉันมาถึงที่ตรงนี้แล้ว คือลูกเด็กดอยของฉันน่ะอุตส่าห์บุกมาถึงกรุงเทพ
ครับ
ก็ได้ดั่งใจของพ่อแม่เราคิดถึงหลายๆอย่างว่า หนุ่มไปกู้เงิน อะไรนะกยศมาเรียนหนังสือนะติดหนี้เขาหลายแสนบอกว่าเฮ้ยเลี้ยวไปคืนเขาก่อนนะไอ้หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ป่วยกระสอบกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง ข้อดีของหนุ่มคือ หนุ่มไม่เคย พูดแม้แต่คำเดียวว่ายากจน ลำบากไม่มีพี่ไม่ได้เคยสอนให้หนุ่มเอาชนะใจคนดูแต่ให้หนุ่มทำยังไงก็ได้ให้คนดูยอมรับหนุ่มไปอยู่ในใจ
แต่ตัวเราเองยังหวัง ด้วยพลังที่มี จึงทำความดีไม่เคยจะท้อ ใจ
ความเป็น โค้ชเนี่ย ยากที่สุดในชีวิตแล้วยิ่งกว่าการเป็นคือดิฉันไม่ได้เป็นแม่ไม่งั้นจะบอกแม่ยากที่สุดในชีวิตโค้ชเนี่ยระหว่างโค้ชกับคนดู โค้ช จำเป็นที่จะต้องมองเห็นในสิ่งที่คนดูไม่เห็นหรืออาจจะไม่เห็นด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูถึงตอนจบเพื่อจะได้รู้ว่า โค้ชอยากให้คนดูเห็นอะไรจริงๆกันแน่นะคะ
ก็ยังคงทำดีไม่เคยหวั่น รู้ว่าสักวัน ต้องได้ดี
ดิฉันกราบงามๆแทบเท้าแทบตักทุกๆท่านเลยนะคะที่อยู่ทางบ้านไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดงหรืออากงอาม่าคุณป้าคุณย่าคุณยายคุณน้าคุณอาเอ็นดูลูกเด็กดอยของดิฉันลูกแดงของดิฉันดิฉันก็ ถือว่าติดหนี้บุญคุณพวกคุณทุกคนเหมือนกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้ เธอ